ผิดแล้วนี่
โดย
มันนอกจะหาหน่อไม้ด้วยเนาะ
สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน นี่พี่น้อง มื้อนี้ก็มากับลุงเท็น หาเห็ดหลังแหล่หลังอ่อน หาเห็ดรวมพี่น้องนี่ ป๊าด มันๆเลย เห็ดหลังแหล่ออกเลยพี่น้อง เห็ดหลังแหล่หลังอ่อน บ้านเฮาเอิ้นเห็ดหน้าแหล่หน้าอ่อน นี่เป็นหมู่เลยเด้ คันเพิ่นออกก็ได้
กระสอบมาใส่เห็ดครับพี่น้อง
ถือกระสอบมาใส่เห็ดพู้นพี่น้องพู้น
สวัสดีครับ เอากระสอบมาใส่เห็ดครับผม
โดย ไปลุงเอ้ย เห็ดนะลุงเอ้ย มีความวุ่นวายเข้าป่าหากินเห็ดพี่น้องเอ้ย จุ่มๆบ่ลุงตัวน่ะ
บานอยู่
บานบ่ โอ้ย พอดีงาม โอ้ย ใส่เลยลุง
นี่เลย
พอดีงาม พอดีงาม ป๊าด
โอ้ ทางโน้นนี่
ใส่ลุง เอ้ย จนบานตัวนี้เนาะ
ครับ
ป๊าดโต เริ่มออกแล้วพี่น้อง เห็ดพวกเห็ดรวมเนาะ อันนี้เห็ดหลังอ่อน เห็ดหน้าอ่อน บ้านเขยหล่าเอิ้น แต่เฮาเอิ้นเห็ดหลังอ่อนนำลุงเท็น <laughs> ไปทางหม่องเฮา หม่องลุงเคยเอาหลายๆแหละลุงเอ้ย มากับทีมงานอีกสองพี่น้อง ฝนก็ตกตลอดเลย บาดแฮงบาดค่อย ตกมาเรื่อยๆ บางทีมันเป็นจูมเฮาก็บ่เห็นมันเนาะลุงเนาะ มันใบตองบัง
มันไม่ออกมา
แม่น เฮาบ่แม่นสายเคลียร์ นั่นเด้ล่ะลุงนะ จูมมันน่ะ
ไหน
ทางลุงน่ะ
ใช่เหรอ
โดย
นี่เราก็เขียนกันในใต้ หรือไก่
ไก่ป่าลุง นี่นี่ นี่ จูมมัน
นี่เห็นไหมน่ะ
นี่ โอ้โห อย่างงามเลย
ถ้าได้ทำเนี่ยเวิร์ก
โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้องนี่
ออกมาได้แบบนี้มัน โอ้ แดงๆ
งามเลย
มันแตกมา ไอ้นั่นมันกินบ่
ใช่ลุง
เอามาเทนามันกินเนอะ ที่รอยที่มันแตก
โดย มันออกแล้ว มันออกแล้ว ไปลุง ย่างไปเลย
แต่นี่บอกเห็ดที่เราเขี่ยปีนั้นน่ะ
แม่น เฮาบ่แม่นสายเคลียร์เฮ้ย ยังว่า <laughs> เฮาสายเหลียวหาเอา
เราก็ไม่เอานะครับ
ได้เลย เคลียร์บ่ค่อยเป็นพี่น้องเอ้ย
เคลียร์ไม่เป็นเหมือนเขา
โอ้ย ฝนก็ได้ อุปสรรคขนาดเลยฝน ฝนแฮง เริ่มตกแฮง ในป่าแห้งๆแล้วมันเป็นเม็ดใหญ่เนาะ เป็นได๋ มีไหมลุง ยังบ่ฮอดที่เลยบ่ อีหยังอันนี้ เห็ดหยังอันนี้ เบิ่งก่อน เออ อันนี้ก็แม่นพี่น้อง จูมมัน เห็ดหลังอ่อน จูมมันเมื่อกี้นะ ได้อีกจูมหนึ่ง นี่แหละ บริเวณแถวนี้แหละ คันออกมันสิเต็มอยู่เด้พี่น้อง ยังบ่ทันออกบ่ อ้าว หรือว่าเขามาเอาแล้วบ่จักเนาะ
เขามาเคลียร์แล้วนี่
นะ เขามาเอาแล้ว คันแถวนี้มันสิออกเป็นแปนแล้วเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ กำลังน้อยๆลุง นี่ สองอันเลย ได้สองอันเลย โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เขาเจ้าก็มาหาคือกัน ไผก็อยากเนาะ ไผไวแล้วก็ผู้นั้นได้ เขามาเคลียร์แล้ว ดู นี่เนาะ เขาเจ้าเคลียร์เอาหมดแล้วนี่ โดย
เขามาเคลียร์แล้ว
เ
เหลือให้ดอกเดียว
เออ โอ้ย เอาลองเคลียร์เบิ่งเฮาก็ได้
ถ้ามันออก ออกเป็นฝูงเลยนะนี่
เออ แถวนี้หมู่หม่อง โอ้ ผู้เขาเคลียร์มุ่นมาเลยเนาะ
ครับ
ไผก็เลาะเอ้ย ไผก็เลาะอยู่ตลอด หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ไผมาก่อนแล้วก็ได้
แถวเนี้ยเต็มบึ้บนู่น เป็นบานไหมข้างในนั่น
แม่นบ่ลุง
แต่ว่าเอากระสอบมาใส่เห็ดนั่นนี่
เอากระสอบมาใส่เลยพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่ นั่น ข้างใน ข้างใน
นั่น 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 เริ่มมาแล้วลุง นั่น จนมันบานเนาะทางนั้นเนาะ เขาก็เคลียร์แต่ทางนอก หมาน หมาน หมาน
เขาก็มาถูกจังหวะเขาแล้ว จนเขาได้บานๆเนี่ย
เออ จนเห็ดจน
เจ้าจะสายไปวันนั้นบ่
เห็ดจนบานจักว่าเลย อันนี้ จักไผเป็นคนได้
เห็ดขาวนั่นเองเต็มบึ้บเลยวันนั้นน่ะ
โด
ได้เขาเนี่ย
ไป ลองหาอีกก่อน เขาก็หาคือกัน นี่พี่น้อง หมุนม้วน มีแต่จุ่มๆเลย สอง ตัวนี้ดอก สาม สี่ สี่อันเลย หมานๆพี่น้อง เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกก่อน
เห็ดเต็มตา
เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว มากับลุงเท็นบ่เคยผิดหวังพี่น้องเอ้ย
กำลังจุบุเลยพี่น้อง
โอ้ย
ได้ไหมนี่
แม่นลุง นี่มันต้องเอาแบบนี้เนาะ มันจั่งบ่แตกเวลาเอาเมือ <laughs> บ่แม่นหยังดอก
โอ้ย นี่พี่น้อง
เอ้า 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 หมานอีกแล้ว ป๊าดโธ่ พี่น้อง พี้ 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 จักอันอันนี้ลุง
สามดอก สองดอก สามดอก สาม
ทางพุ้นนำเนาะ
ครับ
เป็นห้าเนาะ จูมพร้อม
นี่ถ้าได้อย่างเงี้ยโอเค
เออ นั่นแหละลุงเอ้ย จุ่มตูมนะเนาะ
เนี่ย จุบุขนาดนี้กำลังสวยเลย
เออ กำลังงามเลย ตัวนั้นจักหน่อยโพดเนาะ แต่ว่างามตัวนั้นกะ แต่ว่าตัวนี้ก็งาม โดย
นี่ถ้าได้ขนาดนี้มันกำลังโอเค กำลัง
แม่น งามๆ เลย โตพี่น้อง
วันนี้ สว แล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> หมานคือเก่า เขาเจ้าก็หาแซวๆ เลย
เอามาเสนากินหมดแล้ว
โดย หมานไผหมานมันพี่น้องเอ้ย
แข็งเหมือนกันพี่น้องเอ้ย แข็ง
แข็งโป๊กเลยเนาะลุงเนาะ
ขาวจั๊วะเลยพี่
โดย โอ้ย เออ ตัวนี้ก็งามเลยลุงนี่เนาะ
ครับ
นี่ ตัวนี้ก็งามอยู่เด้
เออ บานเต็มที่แล้วนี่
บานเต็มที่เลยนี่
แต่ยังขาวแข็งอยู่
เออ
นี่หลังก็สวย
หลังก็สวยงามเลยเนาะลุงเนาะโอ้ย
ครับผม
ไป
ไปเรื่อยๆ
มันๆ พี่น้อง เห็ดอันนี้มันสิมักออกตอนฝนตกเด้ คันฝนตกแฮงออก อ้าว พี้ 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 นี่ จูม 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 นี่
เขาเดินยังไงยังไม่เห็นเลย
โดย นั่นแหละ มันหมานไผหมานมัน โดย คันเขาเห็นหมดเฮาก็บ่ได้แล้ว เขาเจ้ามาก่อนเฮา
เห็นเขามาก่อนเราเดินเป็นฝูงเนาะ
โดย
จับ จับ จับ
หมานไผหมานมันพี่น้อง หมาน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  นี่แหละพี่น้อง อันนี้สิเป็นหลังแหล่ มีหลังแหล่ มีหลังอ่อนเนาะ อันนี้หลังแหล่พี่น้อง แข็งๆ เลย โอ้ ตัวนี้เน่าเลย บ่เอาตัวนี้ มันเน่าเลยพี่น้อง พี้ จูมหนึ่ง สองจูม หลังแหล่
โอ้ ดินทรายครับ
แต่ดอก
งามมาก แต่อะไรกินเนี่ย มาเสนากินบ่
ดอกบ่อยากงามซื่อๆ เนาะ
ครับ ดินทรายมันร่วนไปที่ไหน มันแตก
ดอก
เป็นใย
เป็นใย เห็ดปวกตาบพี่น้อง ออกตลอดหม่องนี่ก็ได้ ออกเป็นเดือนเลย
เสียมคมเกิน ขาดปึ๊ดเลย ยังไม่ขาดอีก เหนียวอีก เอา ขาดซะ สะสมไปพี่น้องเรื่อยๆ
ปะ
เกือบได้แกงแล้ว อันนี้ไว้เป็น
นี่ ข้ามทางนี้ลุง แล้วเห็ดกอมันอยากออกป่าตัวนี้ นี่ป่านี่ ปะ ข้ามไปทางนี้
ได้ร้อยมาออกตัวนี้เฉยเลยนู่น อะไรข้างล่าง อ๋อ เห็ดอะไรเนี่ย ไม่ใช่ เห็ดเบื่อบ่
เห็ดเบื่อลุง นึกว่าเห็ดปวกไฟเนาะ
งามแท้ เออ ลงไปจะจ๊ะเอ๋
เห็ดปวกไฟหรอกครับ
เดินมาครึ่งทางแล้วพี่น้องเอ๋ย หน่อไม้
กายครึ่งเลยนะ
หน่อไม้ยังไม่ได้เลย เสียมคมแล้วไม่คมขาดปึ๊ดเลยนิดเดียว
บาดเดียวแล้วบ่ลุง โอ้ งามงาม เก็บไปเรื่อย
เรียกอะไร หน่อไม้ลาย หน่อไม้ตรง
จัก ผมเอิ้นตามเห็นเลย
หน่อไม้บง
เห็นมันสิลายก็ลายเลย
มันเยอะนะ
ลงนี่เลยบ่
แล้วแต่
ปะ ได้นี่ก็ลงนี่ซะ
มา ไปหาหน่อแถวๆนี้ข้างหน้า
โอ้ย สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ยังไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลย
นี่ พ้อกับเขยหล่าแล้วก็ลุงเทนพี่น้อง คู่เขยหากินหมาน ตอนมื้อนี้มันสิหมานบ่แล
ไม่หมานแล้ว
หาหน่อไม้พี่น้อง ฝนก็ตกปอยๆ โอ้ เขาขุดจนมุ่นหมดเลย
ตอนนี้เองนี่
มาเทื่อใดก็ตั้งขยาอยู่เนาะ
มีแต่
อันงามๆ
ใช่
อันนี้บ่มีเลย
ทุกทีนี่มันจะเริ่มเพิ่มแล้วนี่
อันนี้บ่เห็นจักอันเลยบ่ลุง
ผม โอ้ แต่น้อยๆ ดูสิ
ไผก็เห็ดปวก เห็ดปวกบ่ออกแล้วไผก็เอาแล้ว
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
หมดเวลา
เขาเจ้าหาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้แล้ว เฮ็ดไว้หน่อไม้ถุงหน่อไม้หยังกินเลย นี่พี่น้องผลงานเฮา พอได้กินอยู่ เห็ดรวม เห็ดนาแลนาอ่อน ได้เคิ่งกะต่าพี่น้อง หมานคือเก่า ช่วงนี้สิเป็นเห็ดรวมออกเนาะ เห็ดนาแลนาอ่อน เห็ดสมาปีออก ปะ หน่อไม้บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกตลอดเลย มืดคืนสอดแจ้ง ตกเป็นตกเลยฝน โอ้ ของป้าดำนี่ก็หญ้าอันนี้หลายเนาะ หญ้าแบบใบใหญ่ๆ เต็มเลย มันถอนง่าย ถอนง่ายอยู่ แต่ว่ามันมีเวลาถอนบ่เท่านั้น
มะขามก็เริ่มเป็นแล้ว มะขามอ่อน ถอนเหมือนกันนี่
ป้าดำเนี่ยเรามาเลี้ยงงัว เราก็ผูกไว้ เราก็ถอนหญ้า ผูกเต็มเลย
สุดท้ายนี่ตามต้นไม้ใหญ่นี่เงี้ย เหยียบกบเนี่ยเวิร์กเลยนะนี่ เราทำใบตองก่อน
ถ้ามันมีเนาะ
ใช่ ถ้ามี
โอ้ บรรยากาศคักขนาดเลย ฝนตกรินปอยๆ
เป็นหวัดนั่นเลยแบบเนี้ย โอ้ คือเหมือนกัน ดูสิเนี่ย มะขามน้อย
หลายปีแล้วมะขามบ่อยากดกปานใด แต่เก่าคือว่าดกเนาะ
ครับ ปีนี้นะมันน่าจะคือที่ฝนมันตกดี
ฝนดี
รากไม้เป็นดีนะปีนี้
โดยเฉพาะลำไย
ใช่แล้ว จนแทบจะหักเลย
<laughs> ลำไยนี่อันดับ 1 เลยปีนี้ กกใดก็พอแล้ว
จะหักต้องดามไว้ แต่พร้อมกัน สวยแล้วแม่
เริ่มงามแล้ว เขาเจ้าฉีดยาแล้วมันเริ่มงามแล้ว แต่กี้บ่เป็นตา บัดนี้มีแต่สิหนาตึบแล้วแหละบัดนี้ กำลังเริ่มแตกกกแตกกอ
คือเสียมจนเมื่อยเลย
<laughs> บ่แม่นเมื่อยย้อนหยัง เมื่อยเสียม หน่อไม้ก็ โอ้ ยอมรับ
เยอะเลย
เขาเอาเรียบร้อยจนบ่มี
ขนาดลำใหญ่ๆ ส่ำแขนมันก็ไม่มีเลย
<laughs>
ที่แมงมันที่ว่าไอ้นั่นมันกินนะ แมงเนาะ
โดยที่มันเป็นแมงเป็นหยังก็บ่มี
ก็ยังหักออกไปหมด
โอ้ ป้าดำยังบ่ได้เอางัวออกอยู่ จักโมงแล้วนี่
ฝนตกนะ
ว่าแล้วเรามีหญ้าเนาะ ตัดมาเต็มรถ
ตกมันก็ไม่สบาย มันอยากกินเหมือนกันนะ
<laughs> มันหนาวบ่
มันหนาว ไม่เหมือนควายนะ ถ้าควายมันตื่นนะ ควายมันชอบแล้วแต่ฝนตก
เฮงมักบ่
ใช่ วิ่งสบายใจเลยนี่แหละ
โดย
ตื่นฝน แต่ถ้าวัวมันกลัวฝนไม่สบาย ถ้าน้ำมูกไหลด้วยจบเลย
ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี